วัสดีครับ สุขสมบูรณ์เครน รถกระเช้าถาดใหญ่เหมาะกับงานแบบใดครับ รถกระเช้าถาดใหญ่คือรถยกสำหรับงานที่สูง ที่มาพร้อมกระเช้าที่กว้างขวาง สามารถรองรับคนงานได้หลายคน พร้อมทั้งเครื่องมือจำนวนมาก เพื่อความปลอดภัยและทำงานได้เร็วขึ้นครับ บริการนี้เหมาะกับผู้รับเหมางานอาคารสูง ทีมงานติดตั้งป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ และผู้ที่ต้องการทำงานซ่อมบำรุงในพื้นที่กว้างๆ โดยบ่ต้องลงจากกระเช้าบ่อยๆ ครับ ลูกค้าเก่าบอกต่อ ลูกค้าใหม่ติดใจ เพราะแค่โทรหาพี่แต้ม เรื่องรถกะจบครับ แล้วรถกระเช้าถาดใหญ่ใช้ทำอะไรได้บ้าง หลักๆ เลยคือ งานติดตั้งโครงสร้างหรือผนังอาคาร งานทำความสะอาดและซ่อมบำรุงกระจกอาคารสูง งานติดตั้งป้ายโฆษณาขนาดใหญ่และป้ายริมทางหลวง และงานที่ต้องใช้คนงาน 2-3 คนขึ้นไปทำงานพร้อมกันครับ รถกระเช้าถาดใหญ่ซ่อยให้งานที่สูงทำได้ง่ายและปลอดภัยครับ เฮามีบริการให้เช่าพร้อมคนขับที่เชี่ยวชาญ และใบรับรอง ปจ.2 ครบถ้วนครับ เพื่อความปลอดภัย บริษัทสุขสมบูรณ์เครน 2019 ให้บริการครอบคลุมทั่วภาคตะวันออก ทั้งในชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด ปราจีนบุรี และสระแก้วครับ จุดเด่นคือเจ้าของรับงานเองครับ คุยง่าย ตัดสินใจไว ติดต่อพี่แต้มครับ เพื่อให้ได้รถเร็วที่สุด อยากได้รถกระเช้าที่ปลอดภัยและทำงานได้เต็มที่ โทรหาพี่แต้มได้เลย 081 246 9298 หรือแอดไลน์มาที่ @sbc.cr แค่โทรหาพี่แต้ม เรื่องรถกะจบครับ